วันนี้เราจะพูดถึงเกี่ยวกับกล้ามเนื้อ biceps หรือว่าหน้าแขนของเรานั่นเองครับ
โอเค
ผมขอ3ท่านะครับที่พี่หนึ่งแนะนำเลยในสำหรับการสร้างกล้ามเนื้อที่ดีที่สุดครับผม
จริงๆแล้วพี่อ่ะสารภาพเลยนะ พี่เล่นแค่สองท่า
อ๋อเหรอ
ตอนชิงแชมป์โลกพี่ก็เล่นแค่สองท่า
อ่า
เป็นท่าที่เขาเรียกนะมันได้กล้ามเนื้อแบบรวมอยู่แล้ว
ครับ
นะครับถ้าจะให้เลือก3ท่า
อืม
นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาเป็นตัวนี้แล้วกัน นะครับเป็นตัวนะครับ
อ่าฮะ
barbell curl นะครับแต่ต้องเป็นตัว
ครับผม
straight bar
ครับผม
หรือบาร์ตรงนะครับ
อ่าโอเค
อันนี้ก็คือเป็นตัวที่พี่รู้สึกว่ามันทำงาน
อ่าฮะ
ทำให้ biceps ทำงานได้ดีที่สุดนะครับสำหรับพี่เลยเพราะว่าเราลองมาดูมุมของการจับบาร์นะครับ
ครับ ครับ
ถ้าเป็นบาร์ easy bar
อืม
easy bar นะครับเอามาให้ดูเลย
easy bar คือบาร์หยักนะฮะ
บาร์ใหญ่
อ่า
มุมการจับมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมมันจะลด การทำงานของข้อมือ
ครับ
นะครับคนที่มีปัญหาเรื่องข้อมือตึงเนี่ย มันก็ช่วยเรื่องตรงนี้ทำให้ข้อมือมันไม่เกิดการเครียดมันไม่เกิดการยืดจนตึงเกินไปนะครับแต่สังเกตนะครับว่า
ครับ
เวลาพับนะครับ flexion ขึ้นมา flexion ก็คือการพับ ของข้อศอกเนี่ย
ครับ
นะครับ แรงต้านมันจะน้อยกว่าบาร์ตรงนะ มาดูกันง่ายๆมุมมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าเป็น easy bar มุมเป็นอย่างนี้
อ่าฮะ
ถ้าเป็นบาร์ตรง
อ๋อ biceps มันถูกทำงานเยอะกว่า
ใช่ นั่นเองeasy เป็นอย่างนี้ยกขึ้นมาแล้วเป็นอย่างนี้บาร์ตรง
อ๋อโอเค
ง่ายๆเลยมันเห็นง่ายๆเลยว่า
ครับ
มันทำให้ biceps เนี่ย เกิดการเครียดมากกว่า
ครับผม
นั่นเอง
อ๋อโอเคก็คือมันยิ่งทำงานมากเท่าไหร่เนี่ยหรือทำงานได้เต็มแบบประสิทธิภาพมากเท่าไหร่เนี่ยมันก็ยิ่งโตขึ้นเร็วเท่านั้นอ่าฮะ
ใช่นั่นเองนะครับก็เลย
โอเค
แนะนำเป็นบาร์ตรงโอเค
วิธีการจับเนี่ยพี่หนึ่งเราต้องจับเนี่ยสำหรับมือใหม่เนี่ยควรจะจับให้ยังไงครับพี่หนึ่งเท่ากับหัวไหล่
จริงๆ เท่ากับหัวไหล่ดีที่สุดสำหรับมือใหม่นะเพราะว่ามันไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ
อ่าฮะก็คือยืนอย่างนี้เลยเหรอ
ว่า ใช่ยืนอย่างนี้เลยนะครับ
อ่าฮะ แล้วก็ลงไปจับเลยตรงไหนตรงนั้น
ใช่ง่าย
อย่างนี้
ง่ายๆนะครับ
อ๋อ โอเค อ่าฮะแล้วจากนั้นก็งัดขึ้นธรรมดาเลย
ใช่
ปึ๊บเล็กเคน biceps
ใช่ข้อศอกอยู่ตรงนี้อยู่ตรงจุดเดิมเลย
อ่าฮะถอดอยู่จุดเดิม
จุดเหวี่ยงใช่ไหม
อ่าฮะอ๋อแล้วก็เก็บ biceps นะไม่ควรจะดึง
ใช่ ใช่อย่างนี้ไม่ได้เพราะว่ามันจะเป็นการดึงใช้ตรงสะบักในการยกมากเกินไป
อ่า อ๋อโอเคก็คือเสยขึ้น
ใช่
อ่าฮะ
อาจจะม้วนไปข้างหน้านิดนึงได้นะครับ
อ่าฮะแล้วเวลาลงเนี่ย
แต่มันไม่มีการล้าง
หลายๆคนเนี่ยบอกว่าต้องลงสุดไม่ต้องลงอย่างนี้ไหมไม่ควร
ไม่ต้องสุดครับให้มันเขาเรียกมีการล้างไว้ก่อน
อ่าฮะ
ให้กล้ามเนื้อยังทำงานอยู่
โอเคโอเคพอเราได้เทคนิคแล้วเดี๋ยวเรามาเล่นจริงกันดีกว่า
ใช่
เราจะใช้กี่ครั้งครับพี่หนึ่งสำหรับท่านี้
ท่านี้ก็คือจะเล่นประมาณ8ครั้งถึง12ครั้งครับเหมือนเดิมเป็น
โอเค
hypertrophy
ได้ครับ
โอเค
เออ
อย่างที่บอกมือใหม่อ่ะ
ครับ
ให้จับพอดีหัวไหล่เพราะว่ามันไม่ต้องคิดอะไรมาก
อ่าฮะ
ใช่แต่ถ้าเราเริ่มเล่นไปเยอะๆเราเป็นคนเริ่ม คราวนี้เวลากล้ามเนื้อมัดไหนมันด้อยมันอะไรเนี่ยเราก็ต้อง แต่งใช่ไหม
ครับ
ถ้าสมมุติว่ามัดนอกด้อย
ครับ
เราก็อาจจะต้องจับแคบ
อ๋อ
ก็คือแล้วมัดในด้อยอาจจะต้องจับกว้าง
ครับผม
จำไว้เลยว่าจับกว้างได้ข้างใน
ครับ
นะครับจับแคบได้ข้างนอก
อ๋อโอเค
ตรงไหนยืดเวลาสตาร์ทตรงนั้นทำงานนะครับหลักการของการทำงานของกล้ามเนื้อเลยถ้าจับกว้างตรงนั้นด้านในมันจะโดนยืดออกไปใช่ไหมครับแล้วก็เวลาพับเข้ามามันก็ทำงานมากขึ้น
ครับ ครับ ครับผม
ใช่
อ๋อโอเคอันนี้ต้องพูดให้กับท่านผู้ชมเข้าใจก่อนว่า biceps ของเราเนี่ยมันมีอยู่2มัด
ใช่
นะครับ
จับแคบตรงนี้จะยืดใช่ไหมครับแล้วเวลาขึ้นมา
อ๋อก็จะเห็นนูนๆอย่างนี้
ใช่นั่นเอง
จบกันแล้วนะครับสำหรับท่าแรกนะฮะก็เหลืออีก2ท่าท่าที่2นี่เป็นอะไรครับพี่หนึ่ง
ท่าที่สองนะครับที่แนะนำเป็น alternate dumbbell curl
ครับอันนี้ก็คือการเล่น alternate เนี่ยคือการเล่นสลับถูกไหมพี่หนึ่ง
ใช่สลับทีละข้างนะครับ
ครับ
แต่คนชอบแบบเล่นท่านี้เล่นชอบเล่นแบบ สลับกันเร็วกันไปนิดนึงเคยเห็นป่ะ
อ่า
แบบเล่นแบบ
คืออีกข้างหนึ่งคือยังไม่ลงเลย
เออ
อ่าฮะ
สรุปว่ายังไม่ได้โฟกัสหาเลย
เออ
แม่งแบบปุ๊บเอาขึ้นมาอีกแล้วแล้วก็ตัวก็จะเป็นเงี้ยตัวก็จะเป็นกุ้งโยกไป
ทำ อ๋อ
โยก alternate นะครับ dumbbell curl นะครับ มันถูกฝึกมาให้โฟกัสทีละข้าง
ครับ
นะครับทีละข้างโฟกัสลงขึ้น ตามจังหวะหายใจนะครับหายใจ
ครับ
เข้า ออก เข้า ออก เข้าออกบิดนิ้วก้อยขึ้นนิดนึง
อ๋อ
นะครับเพื่อให้ กล้ามนะครับมัดในทำงานมากขึ้น
ครับผม
โอเคนี่
อ๋อโอเค ก็คือการเล่นทีละข้างเนี่ยมีข้อดีข้อเสียไงบ้างพี่หนึ่ง
ก็จะเราจะได้โฟกัสทีละข้างได้
ครับผม
นะครับแล้วเราจะได้รู้ว่าตรงไหนเรา ข้างไหนเราด้อยกว่าอีกข้างหนึ่งด้วย
อ๋อโอเคอันนี้คือเราจะเล่นนับยังไงครับพี่หนึ่ง
ก็
ซ้ายขวา
ซ้ายขวาเป็นหนึ่ง
โอเค กี่ครั้งดีครับพี่หนึ่งอันนี้
ก็ไป24 ครั้งหรือ12 ครั้งนั่นเอง
อืม บิดนิ้วก้อยขึ้น
Aren't as they were before. You best start bracing. Did you think you could keep us out? Shut the gates, forget us now.
ข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถ save ตัวเองได้นิดนึงก็คือ เหวี่ยง
ครับ
ช่วยได้นิดนึง
อ๋อ อ่าฮะ
มันก็คือมันก็เหวี่ยงตัวขึ้นได้หน่อยนึง
ครับผม
นะครับแต่ก็คืออย่าเหวี่ยงเยอะ
อ่าฮะ ครับผม
ทางที่ดีไม่เหวี่ยงดีที่สุดแต่ก็คือถ้า2ทีสุดท้ายไม่ไหวนะครับก็
ครับ
cheating ได้
อืม
cheating ก็คือการโกงแต่เป็นการโกงที่ทำให้
ครับ
กล้ามเนื้อทำงานมากขึ้น
ครับ
นั่นเองก็มันความจริง
อ่า
cheating อ่ะเป็นเทคนิคในการเล่นเพาะกายเทคนิคหนึ่ง
ครับ
นะครับคือการโกงแต่เป็นการโกงให้ได้กล้ามเนื้อทำงานเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง
อ๋อโอเคได้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับคอนเทนต์นี้อีกนิดนึงนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวใน EP จะต่อไปดีกว่าเนาะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนตอนนี้ก็จบ2ท่าแล้วนะฮะ พี่หนึ่งก็แถมให้เราอีกท่าหนึ่งแล้วกันเนาะ
ใช่
อ่า
ท่านี้นะครับ จริงๆอ่ะมันเป็นท่าที่ดีมากๆเลยนะโฟกัสได้ดีมากๆเลย
ครับ
แต่คนชอบลืมไปละ
ครับ
ว่ามันมีท่านี้อยู่ไม่ค่อยเห็นใครเล่นแล้วนะ
อือหือ ครับ
นั่นคือท่า concentration curl
อ๋อ โอเค
ก็คือ นะครับมันเป็นการเน้นนะครับ concentrate ที ละข้าง
ครับ
นั่นเองนะครับตั้งขา แล้วก็หามุมเก้าอี้มุมไหนก็ได้ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้
ครับ
แล้วแต่จะเลือกเอา นะครับ ข้อสำคัญของมันก็คือนะครับ เวลาเรายก นะครับ เราไม่ดึงหัวไหล่ตัวเองขึ้นมานะเพราะว่าเราเวลาการเล่นเนี่ยเราต้องปล่อยหัวไหล่ไปให้ตรง
ครับ
นะครับให้ตรงกับแขน แล้ว ขึ้นมา
อ่าฮะ
ใช่ใช้ข้อต่อเดียวก็คือข้อศอกเป็นตัว flexion นะครับแล้วก็
ครับ
extension
อ๋อโอเค
ขึ้นมาอย่างนี้
คือการยืดตรงนี้ออกมาของพี่หนึ่งคือมันทำให้รีแลกซ์ถูกไหมฮะ
ใช่ relax เราไม่เกร็งไหล่ในการยก
อ่าฮะ
บางคนเนี่ย เวลาเล่นเนี่ย ลืมโฟกัสไปที่ตรงหน้า biceps อย่างเดียวไปเขาเรียกนะไปพะวงต่อน้ำหนักที่เยอะเกินไป
ครับ
เวลาน้ำหนักเยอะเกินไปเราจะใช้อย่างนี้ สังเกต
นี่เป็นก้อนเลย นะฮะ
ใช้หัวไหล่เก่งยกขึ้นมาแทนที่จะใช้
ครับ
biceps อย่างนี้เท
อ๋อ โอเค ปึ๊บทิ้งลงปึ๊บงัดขึ้น
ลง
ยืดสุด
โอเคนั่นแหละ
Can you hear the sound? Can't stop us now. We're not back in town, know what we're doing. Things are about to change, it's evolution. Voices shake the ground, you feel it moving.
ท่านี้บอกเลยว่าถ้าใครกลับมาเล่นอีกทีเนี่ยโอ้โหมัน feel ดีมาก
ใช่
นะฮะ
จริงมันโอสกูมากเลยนะ
ครับ
feel ดี feel ดีแล้วกล้ามสมัยก่อนเล่นนี้แหละกล้ามขึ้น เป็นก้อนใช่ไหม
อ๋อโอเค
เพราะว่ามันเขาเรียกนะมันโฟกัสที่แขนข้างเดียว
ครับ
ใช่ฉะนั้นมันทำให้เราโฟกัสกล้ามเนื้อได้เต็มที่มากที่สุด
อืม
มากขึ้นนั่นเอง
จบเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ3ท่าที่สร้างกล้ามเนื้อ biceps หรือว่าหน้าแขนของเราได้ดีที่สุดนะครับสำหรับพี่หนึ่งนะฮะ
ครับผม
วันนี้พี่หนึ่งก็มา confirm แล้วนะครับว่าท่า3ท่านี้สร้างกล้ามเนื้อได้ดีที่สุดนะครับก็ลองไปปรับใช้กันดูนะฮะ
ใช่แล้วครับก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับว่าเราเวลาสร้างกล้ามเนื้อเนี่ย เราก็ต้อง control กล้ามเนื้อให้ได้ด้วยนะครับอย่าใช้น้ำหนักที่เยอะเกินไปนะครับจนทำให้เรา control กล้ามเนื้อไม่ได้นะครับ
ครับผม
แล้วเขาเรียกนะฮะต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยเสมอ
ครับ
นะครับท่าเนี่ย เราก็พยายามเขาเรียกนะเอาท่าหลักๆมานำเสนอให้ทุกคนได้รู้กันนะครับแล้วก็
ครับ
เสนอ position ที่ถูกต้องนั่นเองเพื่อให้ปรับใช้กันแล้วก็ไม่เกิดการบาดเจ็บแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วย
ถูกต้อง ครับผมถ้าเกิดว่าใครนะครับถ้าอยากติดตามพี่หนึ่งเพิ่มเติมนะครับก็สามารถที่จะติดตาม
มีตอนนี้มีเพจนะครับเพจก็คือเป็น I am วรกรนะครับ
ครับผม
แล้วก็มีเป็น IG นะครับ
ครับ
วรกรแล้วก็เลขหนึ่ง นั่นเองนะครับก็ไปติดตามได้
โอเค ใครอยาก train กับพี่หนึ่งเนี่ยต้องติดต่อยังไงครับพี่หนึ่ง
ก็ inbox เข้ามาได้ครับหรือ
ครับผม
ก็ inbox ทาง IG ก็ได้นะครับ
โอเค
ก็ยังอ่านอยู่นะครับ
โอเค
โอเค
<laughs> โอเคก็ลองติดต่อกันดูนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากเปลี่ยนแปลงรูปร่างหรือว่าอยากประกวดอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ได้ครับ ได้ครับผม
โอเคสำหรับวันนี้ฮัทกับพี่หนึ่งขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ